นี่ฮะ เด็กราชภัฏสุดซาบซึ้งได้ทุนในหลวงเรียนฟรี ส่วนอิตะวัน ได้ทุน3 กีบไปอดอาหารครับเนี่ยนี่คือความต่าง นะ <laughs> นี่คือความต่างระหว่างคนชั่วนะครับกับคนที่ดีนะมันต่างกันอย่างนี้แหละ นะ เนี่ยเห็นไหม ในหลวงท่านทรงเมตตานะครับก็มีโอ้ท่านไม่ได้แจกแค่คนนี้หรอกท่านแจกเยอะ นะท่านให้ทุนการศึกษาเยอะเยอะมากแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวแค่นั้นเอง นะ แต่ในขณะที่ตะวันนี่นะโอ้โห อดข้าวแล้วอดข้าวอีกยังไม่ได้ทุนจาก3 นิ้วเลยจริงๆก็ได้ทุนแหละทุนประกันตัวนะ ก็ไอ้ทุนในพวก3 นิ้วนี่แหละสนับสนุนนะคนไปในทางที่มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีเนี่ยไอ้พวก3 นิ้วเนี่ยจะสนับสนุนทุนประกันตัวไงกองทุนทนายสิทธิของมันนะ โอนกันเข้าไปสิโอนกันเข้าไป ได้เงินเสร็จปุ๊บเอาไปประกันตัวไปประกันตัวแทนที่จะได้เอาเงินไปประกันตัวนั้นนะไปแจกให้เป็นเงินทุนการศึกษาไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยด้อมส้มลองคิดดูสิ เงินที่มันไปสนับสนุนในพวกชั่วๆเนี่ยเป็นไง เอาไปประกันตัวติดคุกแล้วก็ประกันตัวแต่ละคน3 นิ้ว นะครับ บางคนก็หนีตอนนี้ไอ้ไม้หนีไปแล้วมั้งเนี่ย นะหนีไปโผล่ช่องทางธรรมชาติไหนก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย นะบางคนก็หนีบางคนก็ประกันตัวอย่างเงี้ย นะครับ แล้วประกันตัวนี่ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะหลายหลายหมื่นนะ โอ้คิดดูเงินเป็นหมื่นเป็น30,000เป็น40,000เป็นแสนบางคน เอาไปแจกเป็นทุนเรียนไม่ดีกว่าเหรือเอาไปสนับสนุนให้คนเนี่ยได้เรียนหนังสือดีๆไม่ดีกว่าเหรือใช่ไหม พวกด้อมส้มอ่ะบอกอ๋อไม่เป็นไรเราอยากจะสนับสนุนคนชั่วเราอยากจะบริจาค สนับสนุนคนล้มล้างการปกครอง เนี่ย นะ ชีวิตมันต่างกันราวฟ้ากับเหวอะท่านผู้ชมอะนะ ระหว่างคนดีๆกับคนชั่วเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหว นะครับแล้วไอ้พวกด้อมส้มยังจะเลือกอีกเหรอยังสนับสนุนคนพวกนี้อีกเหรอทุกวันนี้มันยังบอกเลยนะก้าวไกลติดเทอร์โบว่างั้น มึงติดเทอร์โบอีกเหรอมึงยังจะติดคุกไม่พอมึงยังติดเทอร์โบอีกเหรอ ฮะ ใช่ไหม นะครับติดคุกแบบติดเทอร์โบสินะ ยุคนเนี่ยมาติดคุกกันยุคนเนี่ยมาอดอาหารยุคนเนี่ยมาทำเรื่องที่ไม่ดีแต่ละอย่างป่วนขบวนเสด็จปีบแต่ป่วนขบวนเสด็จอย่างนี้ แล้วบอกตัวเองไม่ผิดตัวเองไม่ผิดเจ้าหน้าที่ผิดโอ้ นะครับชู3นิ้วล้มล้างการปกครองอะไรต่างๆเนี่ยนะ ชีวิตมีแต่นั่นแหละครับเวรกรรมมันเป็นอย่างนั้นแหละนะ เนี่ยลูกหลานเยาวชนประเทศไทยเรานะถึงได้เป็นด้อมส้มกันก็เพราะ ไอ้พวกนักการเมืองนี่แหละมันคอยเป่าสมองล้างสมองกัน แทนที่จะทำให้มันดีๆสิ่งดีๆกลับไม่ พูดอยู่เนี่ยเท่าเทียมเท่าเทียมต้องเท่าเทียมกันต้องเท่าเทียมกันอยู่นั่นแหละเท่าเทียมไหมล่ะ คนติดคุกคนก็ไป ติดเทอร์โบอยู่นั่นแหละ นะเท่าเทียมกันไหมล่ะ นะโดเดเดียวได้กลางท่องเล่ไอ้ธนาธรอ่ะ ก็ไปร้องเพลงมีความสุขนะแต่เจ้ยโดเดเดียวได้กลางท่องเล่ร้องเพลงก็เพี้ยนๆนั่นน่ะ มันมา เดือดร้อนกับไอ้คนติดคุกมั้งไหมไม่มีอะครับ นะ เท่าเทียมไหม พวกด้อมส้มเอ้ยพวกด้อมส้ม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ